เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจแน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่งนะจ๊ะ จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่ศีรษะถึงพื้นเท้าเนี่ย ให้ผ่อนคลาย นั่งหน้ายิ้มยิ้ม หลับตาพริมพริม ให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวของเรา ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ต้องไม่ให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายของเราเนี่ย มันเกร็งมันตึงมันเครียดนะจ๊ะ ให้ลองขยับเนื้อขยับตัวของเราเนี่ย ให้รู้สึกว่าผ่อนคลายจริงๆนั่งหน้ายิ้มยิ้มหลับตาพริมพริม ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดผ่องใส ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร มีแต่ใจที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ กายก็ใส สะอาดบริสุทธิ์ เหมือนกายทั้งก้อนเป็นก้อนเพชรใสๆที่สะอาดบริสุทธิ์หมดจด จากบาปอกุศล จากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวง ให้ทั้งเนื้อทั้งตัวของเราประดุจอย่างนั้นนะจ๊ะ ให้ใสๆ เหมือนก้อนเพชรใสๆก้อนน้ำแข็งใสๆ ให้ใส บริสุทธิ์ทีเดียวนะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ใจก็ใส ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร โดยเฉพาะ นักรบกองทัพธรรม ธรรมทายาท ที่จะเข้าบรรพเจ้าสมบท โครงการพระแสนรูปนี้ ต้องยิ่งทำ กายและใจของเรา ให้ใสๆไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีสิ่งเศร้าหมอง มีแต่ความสะอาดบริสุทธิ์หมดจด จากสิ่งที่เป็นมลทินของชีวิต บาปอกุศลต่างๆล่มสลายหมด ให้กายวาจาใจของเราเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับ บุญกุศล ที่จะเกิดจากการบวชในคราวนี้ รองรับพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่ ให้ได้บรรลุธรรมบรรลุมรรคผลนิพพาน แม้ว่า เราจะบวชช่วงสั้นๆก็ตาม แต่วัตถุประสงค์ของการบวชมีเพียงประการเดียว คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ถ้ารองลงมาก็ เพื่อสร้างบารมี บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ให้เป็นบุญเป็นกุศลติดตัวเราไป มีเชื้อแห่งการบวชเป็นอุปนิสัย ติดตัวไป จากบวชช่วงสั้น ก็สั่งสมจนกระทั่ง บุญมากพอที่จะบวชช่วงยาว แล้วก็สั่งสมไปเรื่อยๆกระทั่ง จากช่วงยาวก็ตลอดหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเรา สิ้นกิเลสอาสวะ เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย อีกทั้งก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศล ย้อนกลับมา ตอบแทนพระคุณบิดามารดา ผู้ให้กำเนิดชีวิตเรามา เลี้ยงดูเรามา อบรมบ่มนิสัยเรามา ส่งเสริมสนับสนุน ทุกวิธีทางจนกระทั่ง เราเข้ามาสู่ลมผ้ากาสาวพัสนี้ จะได้ช่วย ปิดอบายให้ท่าน แล้วก็เปิดประตูสวรรค์ให้ท่าน จูงมือท่านไปสู่เทวโลก ประดุจเกาะชายผ้าเหลือง ประดุจเกาะชายผ้าเหลือง ด้วยใจ แล้วก็ไปสู่เทวโลกได้ เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นบุคคล ยอดกตัญญูกตเวที เป็นคนดีที่โลกต้องการ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ปรับเนื้อปรับตัวปรับกายปรับวาจาปรับใจให้ใสใส มรรคผลนิพพานนั้นอยู่ภายในตัวของเรา เช่นเดียวกับอยู่ภายในตัวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านบรรลุธรรมแล้วเนี่ย บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ท่านก็นำมาถ่ายทอด วิธีการที่จะบรรลุธรรม คือให้ทำตามท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อ ท่านเป็นอย่างไร เราก็จะเป็นอย่างนั้น คือเป็นผู้ที่เข้าถึงบรมสุขนิพพาน คือนิพพานนะนะจ๊ะ หมดสิ้นกิเลสอาสวะ ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ผ่อนคลายทำใจให้ใสใส ให้เยือกเย็น ให้เกลี้ยงเกลาจากบาปอกุศลทั้งหลาย ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลทั้งหลาย ที่เริ่มตั้งขึ้นมาตั้งแต่ เราตัดสินใจ ที่จะมา เข้าสู่โครงการบวชพระแสนรูปนี้นะจ๊ะ บุญก็เกิดขึ้นกับเราแล้ว และตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ตัดสินใจเข้าบวช บุญก็เกิดขึ้นทุกอนุวินาที เมื่อเราตั้งใจบวชที่จะเป็นพระแท้ ตั้งใจฝึกตน หักดิบเลิกสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย แล้วก็มุ่งที่จะพัฒนาตัวฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ไปสู่ความเป็นพระแท้เนี่ย บุญเกิดขึ้นทุกขั้นตอน ให้ลูกทุกคนทำใจให้ปลื้มปิติ ในสิ่งนี้เนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้ยาก ใจของเราก็จะได้ใสๆเมื่อใจใสดีแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ย เราก็จะได้น้อมใจกลับเข้าไปสู่ที่ตั้ง ดั้งเดิมของใจ เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องและดีงาม เป็นต้นทางไปสู่ อายตนะนิพพาน เช่นเดียวกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ที่ท่านหยุดใจอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องน้อมใจกลับมาสู่ ที่ตั้งตรงนี้นะจ๊ะคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ สำหรับผู้ที่ เข้ามาตั้งแต่วันแรกของโครงการก็เข้าใจอย่างนี้แล้ว แต่ผู้ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ ก็ให้สมมติหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเรานะจ๊ะ เกิดดับหลับตื่นมาเกิดเกิดตรงนี้ เวลาจะตายก็ตายตรงเนี้ยเริ่มต้นตรงนี้แหละ ภาพกรรมนิมิตคตินิมิตมาฉายเห็นก็ตรงนี้แหละ เวลาหลับก็ ใจอยู่ตรงนี้ตื่นก็อยู่ตรงนี้ เกิดดับหลับตื่นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ และที่สำคัญเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ดังกล่าวนั่นแหละ ถ้าจะไปนิพพานใจต้องหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ จนกระทั่งถูกสวดแล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ถ้าจะเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นไปตามปกติธรรมดา คือใจจะเคลื่อนเดิน ออกไปข้างนอก ไปตามฐานต่างๆฐานที่เจ็ดศูนย์กลางกาย ฐานที่หก ระดับเดียวกับสะดือ ฐานที่ห้าปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ฐานที่สี่เพดานปากที่ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่สามที่กลางกักศีรษะ ฐานที่สองที่หัวตาหญิงซ้ายชายขวา ฐานที่หนึ่งที่ปากช่องจมูกแล้วก็ออกไปทำหน้าที่เกิด จะเดินสวนทางกันอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วเนี่ยเมื่ออยู่ ในบริเวณกลางท้องในตำแหน่งที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ให้จำตรงนี้เอาไว้อะ สำหรับที่มาใหม่ก็ ประมาณเอาเอาแถวนี้ก่อนว่าอยู่ในบริเวณ กลางท้องนะ จะได้ไม่กังวลกับฐานที่เจ็ดเกินไป แต่ก็ต้องรู้จักว่าฐานที่เจ็ดอยู่ตรงไหน มีความสำคัญอย่างไรนะจ๊ะ ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย ให้รวมใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ นำความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่าง รวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ และพูดง่ายๆคือทำความรู้สึกว่าใจมาอยู่ตรงนี้ รู้สึกนึกคิดอยู่ที่ตรงนี้ โดยกำหนด บริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นมโนภาพ ภาพทางใจ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของเรา ของใจเรานะจ๊ะ ใจจะได้อยู่ที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้ ไม่ซัดสายออกนอกฐาน ไม่ซัดสายออกไปที่อื่น ให้กำหนดนึกอย่างง่ายๆสบายๆ กำหนดถึงดวงแก้วใสๆ หรือก้อนน้ำแข็งใสๆ หรือเพชรใสๆ ให้ใส บริสุทธิ์ อย่างเบาๆสบายๆนึกง่ายๆสบายๆใจเย็นๆนึกง่ายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่ เราคุ้นเคยนะจ๊ะ เป็นดวงแก้วใสๆหรือน้ำแข็งใสๆกลมรอบตัว อยู่ที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ หรือถ้าเราสวดมนต์บูชาพระกันทุกวัน จะนึกเป็นพระพุทธรูปก็ได้ ยิ่งใสยิ่งดีนะจ๊ะ ไอ้ท่านนั่งสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ขนาดไหนก็ได้ ที่เรานึกได้ง่ายๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะเอาอย่างเดียว แต่ถ้านึกดวงแก้วแล้วปรากฏว่าภายหลังเป็นองค์พระก็ไม่เป็นไร ถ้านึกถึงองค์พระตอนหลังกลายมาเป็นดวงแก้วก็ไม่เป็นไร ให้ดูเฉยๆ ให้ใจหยุดนิ่งเฉยๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไป ให้มีสติ กับสบายไปคู่กันให้สม่ำเสมอ สติสบายสม่ำเสมอ ให้ใจใสๆเย็นๆมีแต่ภาพดวงแก้ว หรือองค์พระใสๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างนี้นะจ๊ะ ให้ต่อเนื่องกันไป พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆสบายๆสม่ำเสมอ ใจเย็นๆไม่ช้าไม่เร็วนัก อย่างสบายๆโดยให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องเรานะจ๊ะ และภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหังเนี่ย เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงภาพบริกรรมนิมิต ดวงใส หรือองค์พระใสใส อย่างสบายสบาย ทุกครั้งที่เรานึกถึงภาพ ดวงใส องค์พระใสใส เราก็จะต้องไม่ลืมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนากี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ จนกว่า ใจของเราเนี่ยไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีก ต่อไปนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ อากาศสดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกๆผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้กันกล้า อย่างถูกหลักวิชา ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจกันไปนะจ๊ะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ